สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับเจ้ามาร์คซีนะครับโกเบ มาร์คซีร้อยยี่ครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานนะนี่ สุดจัดเลยไหมครับ จากบางนาแท็กเตอร์นะ นี่เจอดินแข็งนี่สู้เลยนะ ลูกรังครับดูเจาะสบายเลยนะ ถือว่าได้ครับ เครื่องนี้ไม่มีควันเลย สุดจัดสุดจัด ขับได้เต็มบุกกี่ดีครับ ขับโดยอาจารย์เน็กฮะ เมื่อก่อนแกขุดอาจจะไม่ค่อยสวยนะสะแต่ทุกวันนี้สุดจัดครับ ขุดได้สวยจริงนะทุกวันนี้ จะได้นะ ถ้าเอาไปสต็อกนี่ได้อยู่นะ โอ้ใส่เยอะเท่ต้องใช้เอาไปสต็อกแน่นอนนะ